เรื่องราวต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดท่านได้พบเจอกับวิญญาณตนหนึ่งซึ่งมาปรากฏกายอยู่หน้ากุฏิและท่านได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านเดิมทีท่านก็ยังลังเลว่าจะโพสต์เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ดีหรือไม่ท่านเจ้าอาวาสครุ่นคิดตลอดทั้งวันว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดีแต่แล้วท่านก็ตัดสินใจเล่าเพราะอยากให้ทุกคนที่ได้อ่านโพสต์ของท่านให้เชื่อเรื่องบาปบุญนั้นมีจริงผลกรรมที่เราทำสามารถส่งผลจริงทำกรรมอะไรไว้ก็ได้เช่นนั้นหลีกหนีไม่พ้นแน่นอน ย้อนไปเมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2563 หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีเวลาประมาณ 18 นาฬิกาหลวงพ่อได้ลงมาสวดมนต์ทำวัดเย็นกับคณะสงฆ์ภายในวัดอันเงียบสงบหลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นจบลงไปแล้วหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็สนทนาธรรมกับคณะสงฆ์เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วต่างก็แยกย้ายกันกับกุฏิที่พักของแต่ละท่านอากาศเริ่มเย็นลงและความมืดได้เข้าปกคลุมพื้นที่ภายในวัดเวลาประมาณ 3 ทุ่มหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็เตรียมตัวจำวัดเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในการตรวจตราเอกสารต่างๆที่พระเลขาส่งมาให้ตรวจทานเมื่อหัวถึงหมอนก็รู้สึกอ่อนเพลียจากกิจกรรมงานต่างๆที่ต้องดูแลก็เผลอหลับไปในเวลาอันรวดเร็วเวลาประมาณ ตีหนึ่ง หลวงพ่อต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนื่องจากจู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนหนูร้องดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสต้องตกใจตื่นขึ้นมาในใจก็นึกว่าแมวไปจับหนูมาแต่ก็เอะใจว่าทำไมร้องเสียงดังมากจึงลุกขึ้นเพื่อจะออกไปไล่กลัวว่าหนูตายแล้วจะเน่าใส่กุฏิของท่านจึงเปิดประตูออกไปมองหาบริเวณกุฏิก็ไม่เห็นแมวก็นอนรวมกันที่หน้ากุฏิปกติดีทุกอย่างจึงมองออกไปบริเวณรอบนอกของกุฏิสายตาของหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เหลือบไปเห็นอะไรสักอย่างท่ามกลางความมืดเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่บริเวณลานปูนหน้าบันไดทางขึ้นกุฏิมองดูคล้ายๆคนนั่งก้มหน้าผมยาวรุงรังปิดบังหน้าตามือทั้งสองข้างประนมอยู่เหนือศีรษะแต่มองให้ถนัดถนัดกลับปรากฏว่าเป็นมือที่ด้วนทั้งสองข้างคือไม่มีนิ้วมือนั่นเองแต่จะเป็นลักษณะกลมๆเหมือนกับไม้ตีค้องทั้งสองข้างหลวงพ่อท่านจึงร้องถามว่าใครแต่ก็ไม่มีเสียงตอบแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ค่อยๆเงยใบหน้าขึ้นมาท่านถึงกับตกใจมากขนกายลุกสู้ก้าวขาไม่ออกเพราะสิ่งที่เห็นคือลักษณะเหมือนใบหน้าคนโดนไฟลวกแผลผุพองทั่วทั้งใบหน้าและไม่มีคิ้วในตาออกสีขาวทั้งสองข้างจมูกไม่มีปากยาวมีรูกลมๆอยู่ที่ปลายของปากนั้นหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสจึงตั้งสติแล้วถามออกไปว่าโยมเป็นใคร ชื่ออะไรเมื่อสิ้นประโยคคำถามก็ไม่มีเสียงตอบใดๆทั้งสิ้นคงได้ยินแต่เสียงร้องดังจี๊ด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 หลวงพ่อท่านพยายามจับใจความแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องจึงเอ่ยถามขึ้นต่อไปว่าโยมได้ทำบาปกรรมอะไรไว้ถึงได้เป็นแบบนี้เช่นเดิมก็ไม่มีคำตอบจากเขาคนนั้นมีแต่เพียงเสียงดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดออกมาจากปากของเขาเท่านั้นหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเริ่มเข้าใจแล้วว่าท่านไม่สามารถจะฟังภาษาของเขาได้แต่เขาสามารถฟังท่านรู้เรื่องแน่นอนก็คงไม่จำเป็นต้องถามอะไรอีกแล้วหลวงพ่อจึงเอ่ยขึ้นว่าโยมไปเสียเถอะแล้วจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้สิ้นคำพูดประโยคสุดท้ายของหลวงพ่อก็ปรากฏว่าเขาลุกขึ้นแล้วหันหลังเดินออกไปท่ามกลางความมืดสงัดของคืนนั้นแต่ก็ต้องแปลกใจที่สังเกตเห็นเขาเดินในลักษณะแปลกๆคือเดินแบบสี่ขาสลับกับสองขาลักษณะคล้ายๆลิงเดินก้มเดินก้มสลับกันไปเรื่อยๆจนเลือนหายไปในความมืดคุณผู้ฟังครับเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่ท่านเจ้าอาวาสท่านได้ถ่ายทอดเหตุการณ์ในคืนนั้นให้เราได้ฟังกันไปแล้วทำให้ได้ต้องตระหนักถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษขึ้นมาทันทีอีกอย่างเราก็จะรู้สึกเกรงกลัวต่อการกระทำบาปเหมือนสิ่งที่ปรากฏกายให้หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสได้เห็นในคืนนั้นหลังจากที่ท่านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสได้โพสต์ข้อความทั้งหมดลงไปใน Facebook ส่วนตัวของท่านก็ได้มีข้อความส่งมาแสดงความคิดเห็นมากมายและโดยส่วนมากก็จะบอกว่าสิ่งที่ท่านพบเห็นนั้นคือเปรตชนิดหนึ่งนั่นเองคำว่าเปรตกระผมก็ฉุกคิดขึ้นว่าในสมัยเราเด็กๆจะมีคนคอยบอกว่าเปรตจะมีรูปร่างสูงเท่าต้นตาลผมยาวคอยาวผอมโซผิวดำท้องโตมือเท่าใบตาลแต่มีปากเท่ารูเข็มและจะหิวอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากจะกินอะไรไม่ได้จึงชอบมาขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆอาจจะเป็นไปได้ครับที่ผีเปรตตนนี้จะแปลงกายมาอีกลักษณะหนึ่งเพื่อมาพบกับท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ท่านเป็นพระนักพัฒนาพระปฏิบัติดีพระปฏิบัติชอบจึงมาขอส่วนบุญจากท่านหลวงพ่อเพื่อการเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังกระผมเลยขออนุญาตค้นหาเกร็ดความรู้มาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเกี่ยวกับเรื่องทำกรรมอะไรไว้ถึงได้เกิดมาเป็นเปรตเพื่อที่คุณผู้ฟังทุกท่านจะได้ละเว้นการกระทำชั่วและหันมาทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลกันต่อไป อกุศลกรรมที่เป็นเหตุให้ไปจุติเป็นเปรต13ประการได้แก่ 1. ผู้มักอิจฉาริษยาผู้อื่นคิดอยากได้ทรัพย์สินของเขาไม่ให้ทานตลอดจนโกงทรัพย์สินของพระสงฆ์มาเป็นของตนตายไปเกิดเป็นเปรตตัวใหญ่ปากเท่ารูเข็มมีแต่กระดูกตัวเหม็นสาบผมรุ่ยร่ายลงมาคลุมปากเสวยทุกขเวทนาทั้งกายใจร้องไห้คร่ำครวญนานนับพันปี 2. ผู้บวชเป็นสมณชีพราหมณ์มักดูถูกกล่าวร้ายติเตียนครูอาจารย์และคณะสงฆ์ตายไปเกิดเป็นเปรตมีกายงามดั่งทองมีปากเหมือนหมูปากนั้นเหม็นนักหนามีหนองเต็มปากหนอนเจาะกินปากทั้งหน้าตาและเนื้อตัวเขา 3. หมอหญิงให้ยาหญิงมีครรภ์กินเพื่อให้แท้งลูกตายไปเกิดเป็นเปรตผู้หญิงเปลือยกายตัวเน่าเหม็นมีแมลงวันตอมจำนวนมากร่างกายมีแต่เส้นเอ็นและหนังหุ้มกระดูกกินเนื้อลูกน้อยตนตลอดเวลา 4. หญิงเห็นสามีถวายข้าวน้ำและผ้าแก่คณะสงฆ์กลับโกรธเคืองด่าทอสามีตายไปเกิดเป็นเปรตผู้หญิงเปลือยกายอดอยากเห็นข้าวน้ำอยู่ตรงหน้าก็จะหยิบมากินแต่ข้าวน้ำนั้นกลายเป็นอาจมเป็นเลือดเป็นหนองเห็นผ้าจะหยิบมานุ่งห่มผ้านั้นกลายเป็นแผ่นเหล็กแดงลุกไหม้ตลอดตัว 5. ผู้มักตระหนี่ไม่เคยทำบุญให้ทานเห็นคนอื่นทำบุญให้ทานก็ห้ามปรามตายไปเกิดเป็นเปรตร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาลเส้นผมหยาบตัวเหม็นมากอดอยากยากไร้หนักหนา 6. ผู้เอาข้าวลีบปนข้าวดีแล้วไปหลอกขายตายไปเกิดเป็นเปรตเอามือกอบข้าวลีบลุกเป็นไฟใส่ศีรษะของตนตลอดเวลาต้องทนทุกข์ทรมานมากมายหลายพันปีในนรก 7. ผู้ที่ตีศีรษะมารดาบิดาด้วยมือไม้และเชือกตายไปเกิดเป็นเปรตเอาค้อนเหล็กแดงตีศีรษะตนเอง 8. ผู้ที่มีคนมาขอข้าวข้าวนั้นมีแต่หลอกว่าไม่มีตายไปเกิดเป็นเปรตกินแต่ลามกอาจมปนหนองเน่าเหม็นหนักหนา 9. ผู้เป็นข้าราชการรับสินบนผู้ผิดตัดสินความผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดตายไปเกิดเป็นเปรตมีวิมานมีบริวารนางฟ้าแต่เอาเล็บมือคมดังมีดกรดขูดเนื้อหนังตัวเองกินต่างอาหาร 10. ผู้ด่าทอกล่าวเท็จต่อพระสงฆ์ผู้ใหญ่ผู้มีศีลตายไปเกิดเป็นเปรตมีเปลวไฟพุ่งออกจากปากอกและลิ้นแล้วลามไหม้ที่ตัวเขา 11. ผู้มักข่มเหงรังแกคนยากไร้เข็นใจอย่างไร้กรุณาปราณีเอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตนและใส่ความผู้ไม่มีความผิดตายไปเกิดเป็นเปรตผอมอดอยากมากเห็นน้ำใสเอามือกอบจะกินน้ำนั้นกลายเป็นไฟไหม้เขาทั้งตัวเขากลิ้งเกลือกตายในไฟนั้น 12. ผู้เผาป่าสรรพสัตว์หนีไม่ทันถูกไฟป่าคลอกตายตายไปเกิดเป็นเปรตผอมตัวเปื่อยเน่ามือเน่าตีนเปื่อยหลังโกงเขาเอาไฟคลอกตัวเองตลอดเวลา 13. ข้าราชการตัดสินความโดยไม่ชอบธรรมไม่วางตัวเป็นกลางฉ้อราษฎร์บังหลวงขูดรีดชาวบ้านตายไปเกิดเป็นเปรตตัวใหญ่เท่าภูเขามีขนเล็บตีนเล็บมือใหญ่ยาวคมดั่งมีดกรดและหอกดาบลุกเป็นเปลวไฟแทงตัวเขาตลอดเวลาโดยอ้างอิงจากบทความของกาชาไลบล็อก .com จึงขอขอบพระคุณมาในที่นี้ด้วยครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับหากคุณผู้ฟังได้ฟังเรื่องราวของเปรตที่เล่าให้ฟังจบไปแล้วนี้ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงได้เกิดหิริโอตปะคือเกิดความละอายต่อการทำบาปและเกิดความเกรงกลัวต่อการทำบาปทั้งปวงเพื่อให้หลุดพ้นจากอกุศลกรรมที่ทำให้ไปจุติเป็นเปรตด้วยกันทั้งหมดทั้งปวงเทอญ เรื่องเล่าก็ได้จบลงไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถส่งข้อความมาทักทายกันได้นะครับและหากคุณผู้ฟังท่านใดมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติต้องการจะเล่าให้เพื่อนๆฟังกันก็สามารถส่งเรื่องมาที่เมลตำนานพิศวง @hotmail.com ได้นะครับโดยดูชื่อเมลได้ที่ใต้คลิปนี้ถ้าเรื่องไหนน่าสนใจกระผมก็จะนำมาเล่าให้คุณฟังได้รับฟังกันต่อไปครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ